สวัสดีครับ อ้าว คลิปนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีสเกตไมโครซิ่งครับ ไปแล้วคัน เอฟ ซี ขึ้นแล้วครับ เฮียงกันเลยบานนี้ ไพ่ละผ้าว้าหลอกเราจังมาเรียน เฮ้ย แรงจริงๆครับ นี่เหลือเราใช่ไหมครับทีนี้ มันห่อนเด้อ แสดหลายจนมันห่อนเด้อนั่น อุณหภูมิเกิน อุณหภูมิมันเกิน เอาใส่แอร์รถได้หรอไป อ่ะร้อยสิบห้าท่อลั่นครับ ดีแต่แบตเตอรี่ใหม่ครับถ้าแบตเตอรี่เก่านี้ ทั้งดับ ทั้ง จมทั้งสตาร์ทเครื่องไม่ติด <laughs> อย่าไปบอกเขา ได้ยินอยู่บ่ เออ <laughs> อย่าไปบอกเขา ประสันบ่ได้เป็นเฒ่าแก่ดอก นี่ พลัง ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับดันเจ้าร้อยสิบห้า ฟงโด่งเลย ทำทางครับ เอาหินปูก่อน ใช้โทรศัพท์มันเป็นแนวไหน
มันขึ้นเป็นตัว C ตัว O ตัว L ตัว
สี่โอ้ มันฮ้อนเนี่ยนี่ ของข่อยก็เคยเป็นถ้ามันฮ้อนเกินน่ะ
บ่มีหยังเลยได้ปะ
กะนั่นล่ะมันฮ้อน ถ่ายมันเย็นมันดี
แก แกกินเขาเลย
ครับ ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ใช้ดีครับ ไซส์กำลังพอ พอเหมาะ ไถนา นาน้ำก็ใหญ่กว่านี้ไปก็จมครับ ดันดินก็ พอได้ครับ แต่ผมชอบมัน ต้องใหญ่กว่านี้หกสองไปอย่างนั้น แต่ว่า ห้าเจ็ด เคยขับมาแล้วครับ เคยขับลองมาแล้ว ไม่มีกำลังจริงๆครับรถมันยังไม่ได้แต่งสปริง มันต้องใส่โลอย่างเดียวเลย ดันดินโลสี่ครับ โลสามครับ ไม่ยอดเลย นะ กีตั้มครับ พอได้ยืดเส้นยืดสาย เนาะ เทียบกันแล้วระหว่างลอกบางๆแบบนี้ตักไม่เต็มอุ้ม กลับไปลอกหินแข็งๆให้ตัก ลึก แต่ว่าแข็งนี่ผมว่าผมเลือกเอาตัวนี้ดีกว่าครับ <laughs> ตัวนั้นมันกว่าจะกว่ามันจะดึงเข้ามา ดึงเข้ามาดินในบุ้งกีก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกครับ ดินชุ่มๆแบบนี้นี่ ดีกว่า ไม่กินกำลังรถด้วยรถก็ประหยัดน้ำมันกว่ากันนะ กับเราไปขูดหินแข็งๆขูดสี่ห้าครั้งถึงได้ตักครั้งหนึ่งนะ ต่อให้เอาลึกก็ตามเถอะ แบบนี้ดีกว่าครับ นี่มันเริ่มหนาครับใน เอฟ ซี ดู นี่ผมลอกจากพื้นเดิมนี่แทบจะว่าเกาเอาแต่หญ้ามาเลยนะ นี่เริ่มมาหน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 ่อย นี่ครับหนาตรงนี้ นามันสูงเป็นที่ครับเขาให้ลอกเอาแต่เฉพาะที่สูง ก็ ต้องทำอย่างนั้นแหละครับทุกวันนี้ ไปลอก สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ดินมันหายากครับ ทุกวันนี้ไม่ใช่เจ้าของรถเล่นตัวนะเจ้าของนานะครับเล่นตัว จะให้ลอกท่านจะได้ดินไม่ได้ดินก็ขึ้นอยู่กับฝีมือท่านแล้วทีนี้ ฝีมือก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ มันทำได้กันทุกคนแหละแต่ว่า สิลื่นบ่พี่น้อง เขาให้จก สามสิบเส้นก็ไปจกสี่สิบห้าสิบเส้นจังซี่นะ เพื่อที่จะเอาดินลึกนะเอาดินให้มันได้เยอะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็ลงมาดูนะครับเจ้าของที่ ดูเรื่อยๆลงมาดูเรื่อยๆ เขาก็กลัวเราทำ ของเขาเสียหายเหมือนกัน อยู่นี่เต็มแล้วบ่ลูกพี่ อยู่นี่พ่อแล้วบ่
เพราะว่าเหลือแต่
แปด
แต่แล้วมันบอกมันไม่รับคนเขามาหาอยู่
ไถ
ประกาศ
โอ้
เขามาบอกว่าเขาแล้วมันเกิดกัน เขาก็ไม่ผ่าน ก็มันจะบอกว่าคนละเที่ยวล่ะ
แสดงว่าเขาเอาเพิ่มครับ แล้วก็ให้ มีงานฟรีอีกหกเที่ยวครับ ค่าผ่านทาง สองเจ้าเจ้าละสองเที่ยวเจ้าของดินอีกเที่ยวหนึ่ง สองเที่ยวเหมือนกันหกเที่ยวเห็นว่าหกเที่ยว ต้องให้นะครับ เขาว่ายังไงก็ต้องอย่างนั้นนะครับ เราไม่ให้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าคราวหน้าอย่าหวังว่าจะได้ดิน บางเจ้านี่เราทำให้เขาดีลอกแล้วลอกอีกนาแปลงเดิมๆนะครับ ฝีมือระดับพระการ เฮียตั้ม ผู้ขยัน ที่สุดในทีมงาน อืมร้อยสิมาตัวแรงมาแล้ว หมู่บ้านนี้นี่ ไม่มีทีมงานอื่นเข้ามาเลยนะครับ มัน เขาไม่ได้ดินครับ มีที่ลงแต่ว่าหาดินไม่ได้ ก็นี่นี่ก็เราก็ลงงานเขานะครับ เขาโทรมาบอกให้ลง เพราะเขาไม่มีดิน ร้อยห้าสิบกว่าเที่ยว ว่า บ้าน เป็นบ้านของ แฟนเท่าแก่ด้วยครับ ญาติญาติ เอาแต่ดินญาติญาติครับ คนอื่นเขาก็ไม่ได้ครับ คนอื่นเขาหาดินไม่ได้เขาก็ไม่ได้ลง รถดำก็อยู่บ้านนี้ครับ เป็นสวนมาก ก็เลย คุมได้ น่าจะสองพันกว่าเที่ยวแล้วครับ บ้านเดียวเนี่ย ออกไปก็อาทิตย์หนึ่งก็กลับเข้ามาเหมือนเดิม มีรอบมีรอบหนึ่งครับอยู่ยี่สิบกว่าวันเกือบเดือน ทั้งคันเล็กคันใหญ่ตัก ถ้าเอาคันใหญ่ตักคันเล็กไปรื้อป่านั่นแหละครับ ช่วงนั้นแหละ อยู่เกือบเดือนครับช่วงนั้น คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ